จะทำการทดสอบนะครับ เปิดเส้นกุญแจ ครับ เปิดเส้นกุญแจ เปิดดีดเข้าไปนะครับ นะครับมีช่างทดสอบนะครับ มาดูมอเตอร์สตาร์ทนะครับ อันนี้เราจะมาแก้อีโม นะครับปรากฏว่าสตาร์ทเงียบ เอาละไอตัวหลอดไฟนี้เป็น มอเตอร์สตาร์ทอ่าลองสตาร์ทสิ มาแล้วนะครับ สตาร์ทได้แล้วนะ สตาร์ทได้แล้วนะครับ ถ้าไม่ใช่อีโมมัน มันจะไม่ได้นะ ไม่สื่อสารไม่ได้ นะครับอ่าลองสตาร์ทใหม่ นี่ อย่างนี้สตาร์ทได้แน่นอนนะครับ ไม่เหมือนคราวที่แล้วภาคแรกไม่สตาร์ท นะครับ อืม นี่คืออีโมคอวงแหวน นะครับกุญแจ นะครับ คอวงแหวนแก้คอกุญแจ อ้าว เอาออกเลยลองดึงออกครับ มาดูที่จะดับกี่วินาทีนะครับ ผ่านแล้วนะครับ สตาร์ทได้แล้วนะอีโม จบแล้วนะ อีซูซุวีคอร์สนะครับ ตัวปี สองพัน น่าจะเป็น สองพันสิบสาม นะครับ สองพันสิบสาม ดูหน้าปัด สองพันสิบสาม นะครับ สองพันสิบสาม